กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับกรณีดราม่าฉากละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์โดยผู้จัดไก่วรายุฑที่ออกอากาศทางช่องสามกับฉากตัวละครพระเอกซื้อยาคุมฉุกเฉินให้นางเอกแต่กลับสลับยาคุมฉุกเฉินเป็นยาแก้คลื่นไส้แทนจนทำให้เกิดเรื่องราวการคุมกำเนิดไม่ทันและตัวของนางเอกตั้งท้องในที่สุดเรื่องราวบานปลายจนสภาเภสัชออกหนังสือถึงช่องสามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะล่าสุดมติชนออนไลน์ได้สอบถามไปยังผู้จัดละครชื่อดังอย่างไก่วรายุฑจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเจ้าตัวบอกว่าอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยเป็นคนทำละครก็ทำให้สนุกแล้วก็ไม่ได้ทำลายใครแต่ถ้าคนดูไม่ถูกใจก็ขอโทษคนดูด้วยว่าความผิดก็ขอรับผิดคนเดียวเพราะมันเป็นละครของเขาเองโดยไก่วรายุฑบอกว่าละครฮะบางทีมันก็ผิดมันก็พลาดมันก็ปกติเราพลาดได้เพราะเราไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาต้องการให้เป็นอย่างเภสัชกรพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาผิดตรงไหนเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแค่พระเอกซื้อยาไปสองอย่างแล้วมันก็ให้นางเอกกินอีกอย่างแค่นั้นเองส่วนเรื่องของวิชาชีพเภสัชกรตรวจสอบการจ่ายยาไก่วรายุฑบอกว่าเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงพี่อาจจะรู้ไม่เท่าทันอะไรแบบนี้กับความคิดคนอื่นที่เป็นเภสัชกรทั้งหลายทั้งหลายทั่วโลกทั่วประเทศพี่ไม่ทันเขาพี่เลยพลาดไปก็ฝากขอโทษเภสัชกรด้วยที่ทำให้เดือดร้อน